มันจะคายออกมาเดี๋ยวทิ้งไว้หนึ่งนาทีนะคะ
ที่อ้าปากที่บัด
หอยแครงนี้ใส่ใส่พริกป่นเลยครับ
มันจะอ้าปากแล้วก็
ใส่ใส่
อ่า
เศษไส้หรือว่าเศษขี้ตุ่ม
ใส่พริกอะไรนะ
ใส่พริกป่น
ที่อยู่ในหันมันจะออกมา
ใส่พริกป่นลงไปแล้วก็แช่น้ำแล้วคนน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตะไคร้กับข่าหน่อยผมจะทำต้มยำใส่ตรงนี้เลย
ไม่ไม่แค่หนึ่งนาทีนะคะแล้วเราก็จะ
อ๋อ
<laughs>
ล้างออกจากนั้นเราจะต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ลวกนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูตอนลวกนะจ๊ะ
นี่สูตรสูตรแม่ยายน้อยครับสูตรแม่ยายน้อยครับ
รักนะเจอเจอ
นี่ครับ
ไปต้มน้ำก่อน
แล้วเอาไปล้างเสร็จแล้วก็ เอาไปต้มครับใส่พริกใส่พริกป่นนะครับ แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็คนคน
เขาคือหอยมากหอยมันสกปรกเขาใส่เข้าล้างน้ำสะอาดทั้งสองน้ำก่อนนะคะ
แฟนเขาแค่แต่หนึ่ง
อ่าครับ
แล้วก็เอาพริกป่นลงไปนิดนึงแล้วก็เติมน้ำลงไปแล้วแช่ไว้
ครับ
ล้างน้ำเปล่าก็ได้
หนึ่งนาทีเท่านั้นเดี๋ยวมันจะคายออกมาทันทีเลย
อ่าไม่ต้องแกะเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเลยค่ะ
อ่า
อันนี้ตั้งไฟเดี๋ยววันใหม่
ได้ได้
เดี๋ยวจะต้มน้ำก่อนก่อน
สูตรสูตรนี้สูตรแม่ยายน้อยมาจากสวีเดนครับ
บอค่ะเป็นเทคนิคง่ายๆเทคนิคมันๆนะคะ
ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้
การต้มหอยแครงนะคะเราจะต้องใส่เกลือก่อนนะคะ
ฮะเดี๋ยวดิอะไรยังไม่ได้
ฮะ
อ๋อ
ใส่เกลือ
ตอนนี้นะครับถึงเวลาต้มแล้วครับเราก็ต้อง
ใส่เกลือลงไปครับ
เอาเกลือ ลงไปในน้ำแล้วต้มน้ำให้เดือดต้มแค่
อ่าต้มน้ำให้เดือด
นับหนึ่งถึงสิบเอาขึ้นเลย
โอ้โห
ถ้าน้ำเดือดนะจ๊ะ
เอ้า
นับหนึ่งถึงสิบ
นี่
ใส่เกลือพร้อม
อ๋อใส่เกลือ
เพราะว่าอาหารทะเลเนี่ย เมื่อเขาถือพริกแล้วมันสิจืด
อืม
ถ้าเขามาลวกน้ำเปล่าต้องให้น้ำจิ้มจะแซ่บก็ได้กับบ่มีรสชาติ
น่ะ
อืม
ต้องมีเทคนิคในการ
ใช่
ต้องมีเทคนิคเทคนิค
ต้อง
อืมเทคนิค
ครับ
เทคนิคเทคนิค
เข้าใจว่าอันมันอยู่ในทะเลมันสิเข้มอยู่แต่เกาหลีใส่เกลือเข้มว่าซั่นเข้มปานมันเข้มมันบ่ได้ใส่
ฮะ
เราแก้มากันเราแก้มากันดีกว่า
เกลือที่ว่าซั่น
นี่แหละครับ
เอาขึ้นมามันกินน้ำทะเลอยู่เบิดมื้อเบิดคืนมันสิเข้มเนาะ
คือแม่ใหญ่น้อยตัวจริงครับ มาจากสวีเดน เราได้กินอาหารรสชาติเด็ดๆเมนูวันนี้สงสัย
เราเป็นทีมเยือนเราต้องชนะเจ้าถิ่น
ใช่ครับ ผมเข้าข้างแม่ใหญ่น้อยเต็มเต็ม
อ่าลุงเด่นตายสนิท สิทธิ์สายทอง
ถ้าสมมติว่าแพ้ก็จะมีศึกล้างตาอีกจะได้
อ่
ยังจะมีไฟ
มาท้า
า
ล้างตาตราบใดที่มีน้อยยังอยู่เมืองไทยใช่ไหม
อีกไฟล้างตาอีก ใช่ เชียงรายก็มาไม่ไกลเด้
บุญแล้ว ลุงเด่นนี่หาตัวไม่เห็นน้อยไม่รู้นะว่ามีน้อยมา
เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่อย่างน้อยถ้าสมมติว่าแพ้เนี่ยผมจะไปล้างตาที่สวีเดนเลย
ไปสิคะบอกเมียด้วยนะเดี๋ยวจะไปหาเมียใหม่ใช่ไหม
เออเอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าถ้าผม ถ้าผมไปผมจะไม่กลับมาแล้วนะ
โอ้ยคุณแม่หนูแม่หนูหนูแม่ขอไอ้น้ำไอ้กระดาษหน่อย
ได้
ขนาดที่ชั่ว
ร้อนแล้ว
ไปล้างตาในอยู่
ร้อน
ได้เป๊กคุณยายนี่รู้สึกเหงื่อแตก
สวีเดนเลย
ผสม
สมสมผมโดนไปสองเป๊กแล้วกำลัง
เรียก
หน้าแดงเลยล่ะ
ได้ที่แล้ว
มึงนู้นจนว่าเต็มจนว่าเต็มขวดเลย
ของเราเสร็จไปแล้วสองเมนูนะคะ
ครับ
สำหรับทีมเยือนปีกไก่ต้มโค้กหมดไปแล้วเหลือแต่น้ำ สำหรับ
โอ้สุดยอด
แซ่บ
นี่ดูนะคะ
มาพอท่านเลย
ก้อยกุ้งก้อยกุ้งเหนียวกับลาบกุ้งเหนียวกับใกล้จะหมดแล้วนะคะ
เดี๋ยว เมนูเมนูเดี๋ยวยังไม่ออกมาผมยังอยู่นั่นอยู่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
นี่ของฉันก็ยังไม่ออกค่ะผ้าหมู
อ๋อจะมีอีกเหรอ
ใช่
โอ้เขาเอาห้ามาแย่งเอาห้ามาแย่งหนึ่งเนี่ย
ของเรามีผ้าหมูแล้วก็ยังเหลือหมูทอดน้ำปลานะจ๊ะและอีกสามเมนู
หมูทอดน้ำปลา
เอ้ย มันโคกว่าละลูกนั่น
อ่าหมูทอดน้ำปลานี่ไม่ย่อยไม่ย่อยมาแค่น้ำปลาทิพรสกับรสดีเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม
จานวันนี้ดี
เดี๋ยวทำให้ดู
สุดยอด
แต่เรามีน้ำมันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
แก้วมันยังน่าไปกิน
อ้าวอ้าวหนึ่งถึงสิบแล้วฮะแม่ใหญ่น้อย
หลักวิชาหลัก
น้ำมันเอามีบ่
รักวิชาแล้ว
มีมีจ้ามีมี
น้ำมันเอาน้ำอะไรนะน้ำมันเหรอครับ
เมื่อกี้ขโมยวิชา
น้ำมัน
มันอยู่ใกล้กันหน่อยใส่ไปอื้อ
อ๋อ
ไม่เป็นไร เราเป็นพี่น้องกัน กินแก้วเดียวกันก็ไม่ตายถ้าเราไม่เป็นเอด แต่เราจะเป็นเอดยุทธ
เว้ย
แต่เราจะเป็นเอดยศใช่ไหม
ใช่อู้เข้มจัง